วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับว่า ถ้าหากเราขับขี่ในถนนในชีวิตจริงอ่ะเราควรจะใช้เกียร์อะไรดีครับ โอเค ไปกันดีกว่า ฟึบโอเค เช็ครถไป สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF กันเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะฮะผมจะลงไว้สองช่องทางด้วยกันคือ ช่องโมโตไลฟันแล้วก็สอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course นั่นเองครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับว่า ถ้าหากเราขับขี่ในถนนในชีวิตจริงอ่ะเราควรจะใช้เกียร์อะไรดีครับ ซึ่งไอ้ปัญหาตรงนี้ผมก็อยากจะตอบว่าส่วนใหญ่คอนเทนต์ของผมส่วนใหญ่เนี่ยเอามาจากเพื่อนๆทั้งนั้นแหละ คือผมก็เอาปัญหาของเพื่อนๆเนี่ยที่เจอกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปล่อยคลัตช์การเบรกการใช้สายตาการใช้ลายไอ้ปัญหาพวกเนี้ยคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆไงแล้วผมก็เลยต้องมาทำคลิปแบบเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันอ่าเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเกียร์ในการขับขี่นั่นเองฮะ สำหรับตรงเกียร์นะฮะสำหรับใครจะสงสัยว่าเอ้ยมันตายตัวไหมมันต้องใช้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เกินนะสูงสุดหกเกียร์ตอนนี้นะ ก็ มันผมอยากจะตอบว่าตามความเป็นจริงอ่ะการใช้เกียร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นเองฮะและก็ประเภทของรถ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าห้าร้อยซีซีเนี่ยต้องใช้เกียร์นี้ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยก็ต้องใช้เกียร์เหมือนห้าร้อยซีซี <laughs> ผมอยากจะตอบว่ามันมันค่อนข้างที่จะต่างกันเลยทีเดียวครับโดยพิกัดของซีซีอาจจะเป็นเพราะประเภทรถอีกดังนั้นเรื่องการใช้เกียร์เนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ตายตัวแบบที่เพื่อนๆคิดเนาะ หรือบางคนคิด <laughs> ดังนั้น สิ่งที่สำคัญคือผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้กำลังของเครื่องยนต์หรือรอบของเครื่องยนต์น่ะ ถ้าหากเราอยู่ในย่านเขาเรียกว่าย่านสภาพแวดล้อมอย่างไหนแล้วก็ ใช้ความเร็วในย่านรอบอย่างนั้นก็น่าจะโอเคที่สุดละเช่นกันในกรณีดังกล่าวตรงนี้ที่ผมอยู่นะตอนนี้คือจังหวะที่เรียกว่าจังหวะรถติดนั่นเองอะซึ่งใครหลายๆคนอาจจะประสบเจอว่าแบบเออปล่อยคลัตช์ชอบดับเออเดี๋ยวค่อยมาคุยแล้วกัน ดังนั้น เราควรจะใช้เกียร์อะไรในเมื่อแบบมันเป็นความเร็วที่มันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วก็เราใช้รอบเครื่องที่ ค่อนข้างจะต่ำด้วย <laughs> สำหรับใครก็คงรู้อยู่แล้วฮะคือเกียร์หนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าเราใช้เกียร์หนึ่งในการ ขี่ในช่วงจังหวะรถติดนั่นเองถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันกระตุกจังเลยพี่เราจะแก้ปัญหายังไง เราจะใช้เป็นการซับคลัตช์นั่นเองฮะเนี่ยเพื่อนๆเห็นคลัตช์ไหมเราผมอาจจะใช้การเลียงคลัตช์ แล้วก็กดเบรกหลังนิดหน่อย เพื่อที่จะทำให้ประคองรถในความเร็วย่านความเร็วต่ำนั่นเอง แล้วก็การเบรกหน้าก็อาจจะใช้น้อยกว่าเบรกหลังในการช่วงของการประคองรถฮะ เพราะว่าหากเรากดเบรกหน้าเยอะไปมันก็อาจจะเกิดอาการแถได้เบาๆ แต่ก็ไม่ถึงขั้นอาจจะล้มหรอกฮะ ถ้าเราแบบเริ่มชินแล้ว อ่ะแต่ถ้าอย่างเช่นในกรณีแบบว่าเราดันขึ้นเนินล่ะ เราควรจะใช้เป็นเกียร์อะไร ผมก็จะตอบเหมือนเดิมฮะ ใช้เกียร์ต่ำ เกียร์ต่ำในรอบเครื่องที่ค่อนข้างจะสามารถดึงรถได้เนี่ย ซึ่งรถแต่ละประเภทก็แตกต่างกันอีก กรณีอย่างเงี้ยเราก็ยิงขึ้นไปได้เลยฮะ เกียร์ เกียร์หนึ่งรอบสี่ห้าพันแปะ เพื่อให้แบบว่ามันมีกำลังดึงเสมอ ถ้าหากเราขับขี่แล้วไม่มีกำลังดึงของเครื่องหรือแบบว่ารอบของตัวเครื่องยนต์ในการเรียกแรงบิดและแรงม้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะ ลำบากเลยทีเดียว โอเค อันนี้เขาน่าจะรู้กฎจราจรรวมทั้งเราแต่โอเคใช้ได้ แต่พอลารอบเครื่องของผมเนี่ยผมจะกะที่ว่า มันเริ่มตึงมือในระดับหนึ่งอ่ะผมถึงจะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเกียร์สองอย่างเช่นประมาณสัก สี่พันห้าร้อย อย่างเงี้ย ผมก็จะเปลี่ยนเกียร์แล้ว อันนี้ก็รอบอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรอบเครื่องแล้วกันเนาะ <laughs> มันก็จะไม่ได้เยอะไปหรือน้อยเกิน อ่า สี่พันห้าร้อย ปุ๊บ อ่า เปลี่ยนเกียร์ อันนี้คือการขับขี่แบบนุ่มละมุนนะฮะ เหมาะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันหรือถนนสาธารณะ อาจจะไม่ต้องใช้รอบสูงป๊าดป๊าดขนาดนั้นก็ได้ ถ้ายิ่งรถท่อดังๆนี่เสียงนี่รั่นกัน สบายหูกันเลยทีเดียว เรียกพ่อเดี๋ยวพ่อตามเลย <laughs> แซว ก็ สำหรับที่ผมใช้ก็จะใช้อยู่ประมาณสักเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามในย่านความเร็วแบบไม่เกินหกสิบเนี่ยผมก็จะใช้อยู่แค่นี้แหละ บางรุ่นอาจจะใช้แค่เกียร์สองเกียร์เดียวก็ได้ บางรุ่นอาจจะใช้เกียร์หนึ่งเกียร์เดียว <laughs> ไม่ตายตัวขนาดนั้น คือมันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันเนาะบางจังหวะแล้วก็ขึ้นได้ก็ขึ้น บางจังหวะเราลงได้ก็ลง แต่สิ่งที่สำคัญคือเรื่องเกี่ยวกับรอบเครื่องฮะ ถ้าหากเราสามารถควบคุมรอบเครื่องให้อยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตีไปรอบเครื่องผมว่ามันหมื่น มัน แปดพันห้าร้อย เต็มใช่ไหม แต่ตีไปหมื่นแล้วกันตามไมล์ ของผมก็จะเปลี่ยนอยู่ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบเครื่องก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ตบขึ้น ต่ำกว่า สามสิบ เราก็ตบลง เพื่อที่จะทำให้เรามีกำลังในทุก ย่านความเร็ว แต่อาจจะเป็นเพราะว่ารถผมเนี่ยมันเป็นสองสูบไง แต่มันก็แล้วแต่บางรุ่น บางรุ่นอาจจะใช้รอบสูงกว่านี้ อย่างเช่นที่ผมขี่ในรุ่นของ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนาะ ผมก็จะเปลี่ยนรอบสัก เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็จะอยู่ประมาณสักขี่เลี้ยงอยู่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย อ่า ก็แล้วแต่กันไปแล้วแต่รุ่นเนาะ แต่ที่สำคัญคือความตึงของเครื่องยนต์เนี่ย ให้มันแบบ ให้มันมีรอบอยู่บ้าง เพื่อที่เวลาเราบิดแซงขึ้นมาเงี้ย มันจะได้บิดแซงขึ้นมาได้แบบป๊าด โอเค แต่ถ้าหากรอบเครื่องเรายาน ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเราขี่แบบนุ่มละมุนมากเลยเราใช้รอบเครื่องสัก สองพัน แล้วเวลาเราบิดแซงอ่ะปับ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 มันก็จะ มันก็จะเริ่มกระตุกฮะ การเค้นเกี่ยวกับพวกแรงบิดและแรงม้าเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะลำบากแล้วก็ในช่วงการเล่นแซงก็จะลำบากด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราก็ต้องควบคุมรอบเครื่อง ของเราให้ดีด้วยการเปลี่ยนเกียร์ลดเกียร์ให้เหมาะสมตามสถานการณ์หนึ่ง สอง สามอ่าแล้วแต่ หรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ฮะ <laughs> มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นโอเคฮะอันนี้ก็เป็นการแนะนำข้อมูลเล็กๆที่เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับสำหรับในกรณีการรถติดหรือการขับขี่ในถนนชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้เกียร์อะไรคลิปนี้ก็น่าจะช่วยให้คำตอบกับเพื่อนๆได้ครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Moto Life Fun ด้วยนะครับแค่บิดชีวิตก็สนุกและเดี๋ยวเราจะได้มาแนะนำความรู้เกี่ยวกับปัญหาของเพื่อนๆแล้วกันคือถ้าใครมีปัญหาในการขับขี่เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์แล้วก็ตอบเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับโอเคฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องนะฮะให้เราสามารถทำคลิปดีๆแบบนี้ได้ ก็สามารถสนับสนุนสินค้าจากช่อง Moto ทู แอด ได้เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างหรือแม้กระทั่งคอร์สสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ ในรูปแบบของออฟไลน์ฮะคือสอนแบบตัวต่อตัวเนี่ยคือรู้ตัวเขาเรียกว่าสามารถเรียนรู้ได้ค่อนข้างที่จะดีที่สุดแล้วสำหรับมือใหม่แล้วก็เสริมทักษะของเบื้องต้นนะฮะถ้าแบบสูงจริงๆผมยัง <laughs> ผมยังไม่สอนให้ถึงได้ขนาดนั้น โอเคฮะแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบครับบ๊ายบาย